ค่ะป้าเดือนนั่นจับนกได้เนาะค่ะเนาะมันนั่นบินมาชนกระจกสะอันนั้นมันมันทำท่าสิสลบเลยบ่สลบดอกป้าเดือนเห็นหมอบอยู่ป้าเดือนก็เลยไปจับก็เลยเอามาอั่นให้มันผ่อนคลายจักหน่อยแล้วป้าเดือนก็สิปล่อยลงอั่นปล่อยไปนำอากาศเนาะค่ะเนาะปล่อยให้เขาได้เป็นอิสระเนาะค่ะเนาะสงสารเขา อั่นขนโลนเบิดบ่เห็นหงส์ซะใดบุบินปื้อมามาชนกระจกหล่นลงตุบบัดหนึ่งป้าเดือนก็เลยเก็บเอามาไว้อันนั่นจักหน่อยแล้วมืนตาได้แล้วป้าเดือนก็เลยสิปล่อยเบิ่งเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิปล่อยนกเขานำกันมาปล่อยนำกันสิได้บุญนำกันเด้อค่ะเด้อ
ก็อะไรไหม
ไปไปดีเด้อลูกเอ้ย
ก็อะไรไหม
ปล่อยเลยไปเลยลูกเอ้ยไปเด้อ
โอ้ย ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยเหลือตนสัตว์ได้บินได้บ่น้อบัดนี้เนาะ
เออ
ไปแม่ลูกหลาไปบินลูกหลาบินบินไปเลยลูกบินไปเลยบินสู่ท้องฟ้าเร็วๆลูกเร็วบินค่ะบิน
เอ๊ะมันจะบินไหมเนี่ย
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยค่ะโอ้ยมันสิวินจะได้เนาะมันส้นกระจกแห้งเนาะค่ะเนาะสงสารให้มึงเนี่ยมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกันเบิ่งนกไปแม่ลูกหลาไปไปลูกหลาเอ้ยไปบินบินบินไปบินไปบินไป
เดี๋ยวให้มันไอ้นี่ก็ได้วางวางวางไว้ตรงนี้วิดโอเค
เอาไปแล้วโอ้ปฏิไปก็ไปเอาง่ายเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะอยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอบคุณค่ะ